สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับพี่มณฑานะคะ ในช่อง Monta Style ค่ะ วันนี้ก็เช้านะคะ เสียงแหบเสียงแห้งหน่อยหนึ่งนะคะ วันนี้พี่มณฑาก็มีชุด ชุดเดรสนะคะ แต่ว่าเป็นผ่าผ่าข้างนะคะ ก็มารีวิวให้เพื่อนๆชมกันค่ะ เอ่อ ชุดนี้มี ขนาดไซส์ สี่สิบ สี่สิบสอง สี่สิบสี่ แล้วก็ สี่สิบหก นะคะ ส่วนความยาวก็จะ สี่สิบหก นิ้ว ตรง ชุดนี้จะเป็นกระดุมตรงเหมือนเป็นไหล่ slope อะนะคะ เป็นไหล่ slope มันจะ เขาเรียกจะมี มีไอ้ตรงแขนตรงรักแร้ตรงนี้เขาจะติดกระดุม ด้านด้านข้างนะคะ ด้านข้างกระดุมตรงนั้นนะคะ เป็นแขนแบบ แขนประมาณแปดส่วนประมาณนี้นะคะ คอกลม เอ่อ ลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ สีสวยนะคะ แต่ละลายแต่ละลาย แล้วก็ สามารถที่จะเอาไปแมท กับกางเกง สีอื่นๆได้ เนี่ย อย่างลายแบบนี้เราจะแมทดำ หรือแมทแดง ก็ได้ค่ะ แล้วแต่ คือแล้ว แล้วแต่เลยนะคะ ส่วนกางเกงก็ เป็นแบบ free size นะคะ เป็นยางยืดข้างหลัง เป็นกระดุมข้างหน้านะคะ ก็สะโพกได้ถึง สี่สิบสี่ ยืดได้ถึง สี่สิบสี่ สะโพกได้ถึง สี่สิบสี่ หมายถึงว่า สี่สิบสี่ สี่สิบหก หมายถึงว่าลูกค้าไม่ สะโพกต้องไม่ถึงนะคะ ถึงจะใส่ได้ สะโพกแค่ลูกค้า สี่สิบ ก็โอเคแล้วค่ะ สี่สิบสอง สี่สิบ สี่สิบสอง ประมาณนี้ค่ะ ใส่ได้ อย่างสีลายอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถ จริงๆมันแมทกับขาสั้นได้ด้วยนะคะ แต่แมทกับขายาวก็ อันนี้ขาเก้าส่วนนะคะ แมทกับขาเก้าส่วนก็สวย มันก็จะดูแบบเออ แปลกๆดีนะคะ สวยดีเหมือนกัน มันอยู่ที่ อยู่ที่คนชอบแหละนะคะ แล้วแต่ แมทกับขาสั้นก็จะสวยไปอีกแบบหนึ่ง แมทกับขายาวก็จะเป็นอีกแนวหนึ่งนะคะ ทุกคนก็แล้วแต่ แล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคล อย่างดำ ลายดำแบบเนี้ย เออ แมทกับสีขาวก็ดูดีนะคะ สวย มันถามว่ามัน มันเข้ากันนะคะ ส่วนกางเกงเราก็สามารถ ไปแมทกับเสื้อปกติธรรมดาได้อีกนะคะ ถ้าเป็นขายาวก็ไปใส่ปกติ หรือถ้าเรามีอยู่แล้วเราก็ไม่จำเป็นจะต้องซื้อกางเกงไปด้วย เราก็ซื้อแต่ชุด อืม พันหนึ่ง หนึ่งหนึ่งเก้าศูนย์ ตัวนี้ หนึ่งหนึ่งเก้าศูนย์นะคะ เท่านั้นเอง ไม่แพงนะคะ หนึ่งหนึ่งเก้าศูนย์ เพราะว่ามีไซส์ สี่สิบ สี่สิบสอง แล้วก็ สี่สิบสี่ ด้วย ความยาวก็ได้ถึง สี่สิบหก นะคะ ก็ค่อนข้าง ค่อนข้างได้ยาวอยู่นะคะ สีขาวนี้ก็สวย ไว้ใส่ไปวัดได้นะคะ สีขาว ถ้าเราไปแมทกับกางเกงขาวด้วย ก็คล้ายๆสไตล์แบบชุดแขกนะคะ เพียงแต่ว่านะ ถ้าเราดูอะนะ ประมาณนี้ สวยมากๆเลยค่ะ ทุกคน อืม เพื่อนๆก็ ก็ดูนะคะ พี่มณฑาลากไว้ให้ยาวแล้ว ว่าให้ดูให้ ให้ชัดว่าประมาณไหน แล้วก็สามารถที่จะแคปหน้าจอได้ทันอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ขยายดู แคปหน้าจอแล้วขยายดูรายละเอียดได้นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวพี่มณฑาจะมีรายละเอียด ไว้ในคำอธิบายในคลิปนะคะ ทุกคนค่ะ นี่สีเป็นสีเหลืองไพรเนาะ สีเหลืองไพร สีเหลืองไพรก็สวย สีพื้นๆอย่างนี้เราจะไปแมทกับกางเกงลายก็ได้ แมทกางเกงสีเดียวกันก็ได้แบบนี้นะคะ หากสนใจก็ติดต่อร้านได้จากข้างบนนี้เลยค่ะ แอดไลน์นะคะ แล้วก็ทักมาแคปหน้าจอแล้วทักมาได้ค่ะ เพราะว่าถ้าในคอมเมนต์ของตรงนี้ทักมาได้ เดี๋ยวพี่มณฑาจะส่งไลน์ส่งอะไรไปให้ แต่ว่าไม่สามารถที่จะ เอ่อ เขาเรียกว่าอธิบายอะไรได้มาก หรือว่าติดต่อสถานที่อะไรเงี้ย มัน มันวางไปไม่ได้นะคะ เข้ามาในไลน์สะดวกกว่าค่ะทุกคนค่ะ เข้ามาในไลน์เลยดีกว่า สะดวกที่สุดนะคะ อย่างที่นางแบบใส่เห็นไหมคะ เนี่ยสวย คือน่ารักนะคะ ใส่ได้ทุกวัย ดูไหมคะว่าอันนี้แม่ลูกกันนะคะ ใส่ได้ทั้งครอบครัว ใส่ได้ทั้งแม่ทั้งลูกนะคะ นางแบบเราทั้งแม่ทั้งลูกนะคะ สวยมาก น่ารักทั้งคู่ค่ะ ชุดมันแค่สี่สิบหกใช่ไหม ก็เลยเวลาใส่มันจะเหลือขาประมาณนี้หน่อยหนึ่งก็ ก็ดูน่ารักดูสวยงามค่ะทุกคนค่ะ ถ้าสนใจก็ ทักได้นะคะ แอด ไอ ดี ไลน์ ด้านบนเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะพี่ Monta ก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะคะ ที่เข้ามารับชมจนจบคลิป หากชอบนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ ทางช่องของเราด้วยนะคะ จะได้ ไม่พลาดคลิป ต่อไปจากช่องของเราสั่นกระดิ่งไว้นะคะ วันนี้พี่ Monta ขออนุญาตไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายฟังเพลงต่อแล้วก็ดูกันไป จนจบนะคะวันนี้ไปก่อนค่ะพี่ Monta เสียงแห้งมากค่ะทุกคนภาคต่อไปไม่ไหวละโอเคบ๊ายบายจ้า พี่ Monta จบคลิปไปแล้วขอเพิ่มเติมนิดนึงนะคะทุกคนค่ะขออนุญาตค่ะ เออกางเกงค่ะไม่ได้แจ้งนะคะเดี๋ยวเพื่อนๆจะทักมาว่าทำไมไม่แจ้งนะคะ กางเกงเจ็ดเก้าศูนย์นะคะกางเกงเจ็ดเก้าศูนย์นะคะทุกคนค่ะสั่งได้ค่ะเป็น free size นะคะ ก็ทักมาได้เลยค่ะจะจะกางเกงอย่างเดียวหรือชุดอย่างเดียวก็ได้นะคะไม่ได้ไม่ได้ต้องจัดเป็นเซตค่ะ เอาละค่ะไปก่อนค่ะแล้วพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ